พี่น้องฝนตก อากาศก็เย็น ลงจากรถไฟ รถไฟเลื่อนเวลาดี เลื่อนเวลาไป 30 นาที อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง รถก็เยอะนะข้างทางอะ เดินตามทางไม่ได้นะพี่น้อง ต้องเดินไอ้ทางในที่ลานจอดรถสถานีรถไฟนะพี่น้อง เพื่อที่ไม่ให้รถที่มันวิ่งผ่านดีดน้ำใส่เราอะพี่น้อง นะ เพราะมันไม่ใช่สนใจหรอกนะ ใครเดินไปเดินมานะพี่น้อง ไม่เบาให้นะคะ อากาศก็เย็นนะพี่น้อง จมูกเริ่มแดงแล้วเนี่ย นะ แดงเป็นลูกตำลึง โรงแรมบางที่ก็ เริ่มโรงงานก็เริ่มใกล้จะปิดแล้วพี่น้องคนทำอีกหน่อยนึง นะ ข้ามถนนแล้วพี่น้อง รถนี่มันขับกันไม่เบาเลยนะพี่น้องโอ้โหมันขับกันอย่างจะไปจรวดเลยนะคะ ไวมากมาก ดีนะรถเขาจอดให้ข้ามถนนไอ้รถคันตามหลังมาแม่มันไม่รู้จะขับไวทำไมนะพี่น้องมันขับยังไวเลยนะโอ้โหเบรกตัวโกงเลย เขาให้ขับแค่30เนี่ยมันขับ40 50ขับมาแล้วพอรถเขาเบรกให้คนข้ามทางเนี่ยมันเบรกตัวโกงเลยนะ ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้เด็กวัยรุ่น <laughs> เดินทางลัดนะพี่น้องโอ้โหทางถนนไม่ไหว รถมันขับรถไวนะพี่น้องมันไม่เบรกให้มันไม่เบาให้เลยพี่น้อง ขับไปไปเดินทางลัดนะคะดู ฝนก็ตก